สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โดดแล้วก็ลื่นด้วยนะ
วันนี้ผมอยู่ในเกม
กระโดดได้อยู่
Roblox Map Brookhaven กันครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นทหารกันครับ
เดี๋ยว
ดูจาก
<laughs>
มันจะมี
สภาพแล้วผมต้อง
เกาะลอยอยู่โอเค
ขึ้น
กระโดดยาก
ไปตรงนี้นะครับ
นั่นไง
คุณจะพาผม
แล้วก็
โอ้ก็เล็กๆได้
ไปไหนเนี่ย
สร้างสถานลับ
แล้วโอ้โห ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีลูกอมไหม
สร้างสถานลับ
เป็นลูกหวานลูกอมขนมหวานเต็มไปหมดเลยมีช็อกโกแลตด้วย
ของทหาร สถานลับนี้แหละ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ อันเดียวใช่ไหม ตรงนี้ก็ปีนได้ขึ้นไปข้างบนได้เหมือนกัน ด้านนี้
แล้วก็เอารถไปเก็บไว้
ขึ้นทางไหน
นะครับ
น่าจะถึง ไม่ถึง
ง่ายไหมครับการจอดรถในเกม
ด้านนู้นฮะ อ๋อมันละลายด้วย
ในแมปนี้
ยืนได้ไม่นาน
ไหนคุณเข้าไปจอดได้ไหม
นี่ลอยอยู่
มันไม่สามารถสปอนในที่จอดได้อะครับ
ดำๆอยู่บนพื้น เป็นหมวก RGB มันดูยากเป็นหมวกฮะ
โอ้เอาเข้าจอดได้ด้วย
ใส่หมวก
เท่มาก
คีย์บอร์ดด้วย RGB
แล้วก็ปิดซะ
เห็นแล้วเหรอ ตรงนี้มีไหม ก่อนขึ้นมาใหม่
โอเค
ดูตรงนี้น่าจะมีมั้งขึ้นมาได้
ให้คุณเข้าไปในสถานลับของผม
นี่ไง marker Among Us marker พลาดไม่ได้นะฮะกับ marker นะครับเป็นแบบแนวตามหา
มีคนโทรมาใครกันเนี่ย ใครโทรมา เอา
Among Us marker
ใครโทรมาเนี่ยทำไมไม่ได้รับสายเลย
กี่อันแล้วเนี่ย โอ้ได้10 อันแล้วโอ้ยังไงได้ไหมโอ้วางมา obby ฮะ โอ้เอ้า
อ่ะ
อ๋อห้ามเหยียบน้ำแข็ง
ช่วย
โอเค
ให้คุณมา
ไม่ใช่น้ำแข็งพื้นก็ลื่นเหมือนกัน ดูนี่ผมไม่ได้กดเดินนะ
ที่นี่ครับ
มันลื่นเอง
นะ
กระโดด
ทำไมคุณถึงเป็น soldier เยอรมันครับ
กระโดด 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 โอเค อ้าวแล้วอันนี้
เพราะว่าผมเป็น
แบบนี้หรือเปล่า
ทหารเยอรมัน
ดูได้ไหม อันที่3 ทะลุไม่ได้อันนี้
จะมายิงเมือง Brookhaven
นะฮะ อันนี้ทะลุได้
โทรศัพท์ครับรับโทรศัพท์ คุณเห็นโทรศัพท์ไหม
อันนี้ทะลุไม่ได้ตรงกลาง
โทรศัพท์เหรอ
ครับแม่
โอเค โอ้
มันเป็นโทรศัพท์ที่คนโทรมาจากที่อื่น
ก็ รีบมานี้
แต่เราจะไม่พูดแล้วกันนะ
โอ้โหทำไมเอาพี่มันไกลอย่างนี้เนี่ย
มันเป็นโทรศัพท์ปลอมเฉยๆ
ต้องเป็นอันนี้ฮะ
มันเป็นรูปภาพ
ถึงไหมเนี่ย
อ้าว
อ่ะถึง โอ้โห
หัวหน้าระวังด้วยระเบิดจะมา ระวัง
ไหนระเบิดอ๋อ ไม่
ให้
ถึงไหมเนี่ย
หัวหน้า
ครับ
โอ้โหไม่ถึง
ให้หัวหน้ามานั่งตรงนี้นะ
ไม่เอาแล้ว
นี่คือที่นั่งของหัวหน้า
ใครมันจะไปจำได้เมื่อกี้อันนี้ก่อนเหรอ
นี่
เฮ้ยอันนี้ได้
ว่าไงเรามีภารกิจอะไร
ก็
มีภารกิจคือ
โอ้
ผมจะมีภารกิจให้หัวหน้านะ
โอเค
ภารกิจแรกคือยิงเมือง Brookhaven ให้หมดแล้วก็ยิงเมือง
ตรงนี้ลื่นนะตรงนี้ได้อยู่
Adopt Me ให้หมดแล้วก็ยิง
ตรงนี้เมื่อกี้
Roblox HQ ด้วย
ยืนตรงนี้แล้ว อันกลาง
อืม
ไม่ได้ เอ๊ะแต่ว่า มันก็เหลือแค่อันเดียวคืออันนี้นะฮะ
เยอะมากภารกิจ
กระโดดจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นไม่น่าจะถึง
มีแค่3 ภารกิจเองครับ
ตรงนี้ไปตรงนู้นก็ไม่น่าจะถึง
นายไปทำภารกิจไป
ต้องใช้สปริงหรือเปล่าเอามา สปริงถึงไหม
ทำอะไรเต้นเหรอ ภารกิจเต้นเหรอ
นี่ไง นี่ไง
นายทำภารกิจไม่สำเร็จนายจะต้องมาถูกขังคุกในนี้นะ
แล้วกระโดดสปริงถึงไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ย
ครับ
อ๋อโอเคได้แล้ว อะไรเนี่ยคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสมังอัส โอเคฮะออกตรงไหนมี4โซนด้วยกันโซนทะเลทรายฮะ
โอเค
เฮ้ยทำไม
ผมจะเอาเรียนการเป็นทหารก่อนนะครับหัวหน้า
ไม่ได้ยิน โซนทะเลทราย
ครับ
โอ้แบบไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะ
แต่
หาไม่ยากเท่าไหร่ฮะแบบนี้
หัวหน้า
ข้างในตรงนี้
อยากเป็น โรเมดไหม
ลงข้างล่างฮะ
อืม
ลงใต้ดิน
โรเมด
ทำไงครับ
โอ้มีสมบัติ
กดที่ผู้เล่นแล้วก็กดโรเมด
สมบัติโบราณ อันไหนเก็บได้บ้าง มันน่าจะมีสักอันหนึ่งตรงนี้
ทำไง
ใช่ไหม
ก
วิพีระมิดฟาโรห์
ดที่ผู้เล่นตรง
มังอัส
เนี้ย
อ๋อนี่ไง
เอายังไม่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีบ้านจะเป็นโรเมดไม่ได้
Golden Among Us โอ้โห
อืม
Golden Among Us
ให้หัวหน้ามานั่งตรงนี้ครับ
นี่ทองคำ เป็นประกาย น่าจะมีแค่อันเดียวนะฮะ
เอาละ
แต่จริงๆมันน่าจะมีอันนี้ด้วยนะเมื่อกี้ ที่ Legendary นะครับ
นายทหาร
ตรงนี้พื้นสีดำ
นายจะทำภารกิจนายจะต้องเรียนสิ่งเหล่านี้
ครับ
โอ้นี่ไง obby เหมือนกับเมื่อกี้เลย
นายจะต้อง มีความรอบคอบ
โอเคโอเค
พรางตัวให้ได้ใช้อาวุธเป็น
อ่ะฮะ
ครับ
พื้นทำไมพื้นเป็นเรื่องอย่างเงี้ย
ห้ามประมาท
มันผลักเราออก
และนายก็ต้องรีบไปปฏิบัติภารกิจเลย
เฮ้ย เอาสรุปห้ามเหยียบอะไรเนี่ย หรือว่าต้องเหยียบสีเหลือง ต้องเหยียบสีเหลืองอย่างนี้ โอ้
เอาอย่ายิงมั่วเดี๋ยวออฟฟิศเราพัง
แล้วอันนี้ให้เหยียบอะไรครับ เหยียบตรงกลางหรือว่าน้ำมั้ง
ไม่เดี๋ยว
อ้าว
เราตายก่อน
อันนี้เหยียบไม่ได้อีก อันนี้ ตรงนี้เหยียบอะไรเหยียบพื้นหรือเหยียบอะไร พื้นออกก่อน
หัวหน้าตามมาเลยครับ
โอเค
หัวหน้ามานี่เลยครับ
อืม
โอเคสปรินด้วย อันนี้ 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 อันนี้
แล้วก็ปีนขึ้นไป กระโดดไปข้างหลัง
นี้ออก โอเค โอเค
ปลดล็อกประตูก่อนนะครับหัวหน้า
มา เหยียบตรงไหนครับออกไปตรงกลางตรงกลางไม่งั้นไม่ได้
ปิดประตู เอาคุณอยู่
โอ้
คุณ
ไปไม่ได้
หืม
ออกไปได้ไง
ระวังระวังนะ
ผมจะต้องเปิดรถเตรียมก่อน
เรียบร้อย
ผมต้องเตรียมรถก่อน
ของยังอยู่ที่นะฮะ
เอามาเลย
อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
หัวหน้า
ไป
ไฟเดียวมานะ
ขึ้นมาข้างบนรถเลยครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เริ่มต้นชุดละ99 บาท
เอาคุณจะกระโดดออกทำไม เอาจะกระโดดออกทำไมเนี่ยคุณจะ กระโดดออกทำไมใจเย็นใจเย็น
เออได้แล้ว
เดินไป กดเดินไป กด ปุ่มนี้เพื่อยิงแต่จะยิงยังไงเนี่ย
แต่ใจความได้ว่าสวัสดีทุกคนนะครับเรามาอยู่กันในสเตรนะฮะ กับเจ้าไส้กรอกนะครับมาตามหาหนังสือโน้ตกันต่ออีก2เล่มนะครับ จะอยู่ที่ไหนบ้างตรงนู้นมาแล้วตรงข้ามมาแล้วด้านนี้ยังไม่ได้ไป
ยิงเลย
นี้เปิดได้ อ๋อขวนประตู พักรับได้แป๊บหนึ่ง
ยิงเลย
มันอะไร เสียงอะไรที่ประตูเนี่ย
ยิงสถานีตำรวจด้วย
อาจจะไม่มีอะไรมั้ง อะไร เสียงอะไรที่ประตู ด้านนู้น ใส่ท่อไป
ยิงเพื่อนด้วย
มีอะไร ไม่ได้ฮะ
ยิง
เสียงเพลงมาทำไมเนี่ย โอเคบนหลังคา นอนได้ใช่ไหมอ๋อที่นอน ผมชอบแบบ
ขึ้นมา และเราจะไปที่อีกเมืองหนึ่ง นั่นก็คือเมืองหลุมดำ
อืม
ที่คุณไป ออกไปจากเมืองนี้เลย
หืม
ตอนนี้ผมเข้าไปในอีกเมืองหนึ่งแล้วครับ
ผมไปไม่ได้หรอก
คุณไปไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่มีเกมพาส
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แล้วกัน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย